ตักหัวมันใส่กันบ่
ม้าน่ะไล่ออกนะม้า
เขาไปปลาเขาเบิ่นระเบิดดักโอ้
ไล่มันออกนะม้าน่ะจอนมันสีหายมันบอกอันนี้ ไล่ออกไปไว้
สบายดีป่าลุง
เอาไปใครน่ะ
สบายดีสมองสุบอน
มาไปลูกกินข้าวเด้อนะ
นานๆ
กินข้าวแลงนำกันเด้อป่าลุง หลังจากที่มาจากชายแดนเวียดนาม
ลาวกัมพูเชียอินโดนีเซีย
มาได้ของฝาก ของต้อนมาจาก ประเทศเวียด มีกุ้ง
มีคนใจดี ชื่อให้
มีกุ้ง มีหอย จักหอยหยังอันนี้
จ้ะ
หอยขาว
หอยขนหอยขาวหอยแครงบ่แม่น
เดี๋ยวจะว่าเวลามันสิผิด
เอ้า บ่จักชื่อมัน หอยกินแล้วแซ่บ
แซ่บแซ่บ เถิงๆ พอแต่หนึ่ง
โอ้ย เถิงๆ พอแต่หนึ่งแม่นอีหลี
หอยแครงนี่กินอยู่ แต่หอยนี่บ่ได้กินจักเทื่อ
อยากมัวแหน่เด้อจักหน่อย เพราะว่าแสงบ่ค่อยมีปานใด
โอ้ ว่าได้นะ กูจะขอเลย
มาเด้อ มาเด้อ เอาอีนี่คือบ่เอาออกมาหำ
โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ไปก่อน บ่ได้กินหรอก
กินน่ะอย่าใส่หม่องเก่า ให้หาอีหยังมาใส่
เอาไปใส่ของข่อย
น่ะ สามขุกนะ
เอาหยังลูก หยัง
ไล่ออกก่อนมานะ ไล่ออกไป
นั่ง นั่ง โอ้ย แกะกุ้งให้ก่อน เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย กุ้งสมบัติโตใหญ่แท้นี่ เบิ่ง ป๊าด ที่โตลอยซื้อให้นะ บักจัมโบ้เลย เอาไปเบิ่ง
อย่ามันครบออกมา
หืม
มาเป็นตำค่ะ
เอา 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 ขอให้เอานี่เนี่ย
นี่
นี่ครับ นี่นะ
นี่ นี่ ทางไหนแหละ
เอา จับเอา
เบิ่งนี่
จับเอาลูก จับ เออ พ่อ จับเอา
พ่อ เบิ่งนี่ทางหน้านี่ แล้วค่ะ
บ่วงเอามาดูหาบ่วง
เป็นตันเลย
จับเอา จับเอา เออ จับกินนะ เออ กิน กิน กิน
แจ่ว
นี่ นี่ 20 พัน นี่
นี่นะ ตังค์นี่ มาเลงเลยหำ จำไปจำมาเค็ม
เจ้าอยู่ซื่อๆเด้อ
น้ำหลังเด้อ
เจ้าจะจำไปจำมา
จำไปจำมาในเกิดกิน
เออจำอยู่ซื่อๆดิ จำบ่จำไปใส่
ของบทในคารน
ใช้ใส่ยังปรุงมาเลยเนาะ
จางคอยนี่ใส่น้ำปลา
โอ้ยสมโพธิเค็ม
ผมบ่ทันได้คารน
มันมีหน่อยเลยเค็มบ่
เอ้า
แซ่บแซ่บ มาเลงเลยเอามาพูนตังหมดนั่งในแม่บ่ดุยบ่มีหมอง
เจ้าจะกินมันเค็มแล้วก็จะลงวัด
ตั้งข้างใน
ไปเขาไปตั้งข้างใน
อะไรหรอ
แป๊บหนึง
เอาใหม่เอาเลยก็เบิดซะ
อย่ากินไว้ซ่าเงิมเงิมบ่ได้ไปดำนาเนาะกินแบบนอน
เนี่ยมาพอเบรกขากล้องตึงยึงตึงยึง
ลงมานั่งน่ะ
เอาลงเห็นได้ดูเลยได้จะได้อายุมันบ่ผ่านปุ๊อ่ะลงเนาะมันยัง
เฮ้ยทำ
อยู่กลางมัน
ไอ้น้อยอย่าแม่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 
มันก็สิว่ามันยังไม่จางจ่า
โหลดไล่คน
โอ้ยเขาก็เรียกว่าหนังหอยหนังหัวมัน นี่ข้าวทุกเห็นยังกินล้างใส่ลูกโสมันยัง
ฮะ
ไม่บอกกล่องมันตั้งทางหนาวอะไรมันหอม
มันแดกจริงๆ
น่าเห็นได้ทำเลย เอียงเอียงขางเลยติเลยเนาะเห็นว่าก็ให้คนงอน
อื้อ
มาเอาแล้วไง นี่กินอยาก
หอมปลาหอมปลาคือควายนี่นะ
โอ้ยไปเบียร์ก็จนมายังสิไปสอบเอ้าไปไปเลยด้วยเอา
รู้แต่แท้รู้แต่แท้
รู้ลงหันได้อาบน้ำไหมลูก
เพิ่นสิเย็น
อย่าเห็นนอกทีมอย่าเห็นนอก
เก่งแห้งเลย
ไอ้เบิ้ลเห็นไหม
มึงสิมากินน้ำก้อนเดี๋ยวนี้บาทนี้
ล้างมือเด้อร้อย
นะ
เห็นแล้วนะมันอยู่อะทีม
มันสิตกอันเนี้ย
เอาลงไว้ลงไว้ให้มันอยู่นะ
น่ะนี่ระบบมันสิลง
มันลงหมดนะอ่าน้ำมันใหม่
มันเย็นมันก็อันดูมันกินน้ำแข็ง
กินแล้วนะ
ตาลือเกลือ
มันจะพอมีเชื้อโรคเพราะอะไรวะ
หลังมัน
อืม
อ๋อ
น่าจะได้มุมก็
ใช่
ปัดเชียงสนั่น
เต็มเต็มเลย
ภาพร้อน
มีกุ้งกุ้งสดน้ำหมด
ไม่เอาลงแล้ว สดเลย
อันแบบนี้
เปลี่ยนกันเขากันออก
ล้างอยู่บ่ลูก
คนก็หลายหลาย แซ่บแซ่บ สามคน
ไม่ใช่คนหลาย
แห้ง ละ
มันจะเรียนไปไหน
เอ้ยเย็น
เด้อแจ่วสิย่อยไปหัวคนละคน
ป้า
ลุกขึ้น บ่ายลองยาน
โอ้ บวยแปดตัว ผักเอากิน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 
น้องก็เบิดเป็นชีพ
บางครั้งเป็นชีพ
เอื้อยอีก
น้ำอิ่มแล้ว
พออีกเป็นสี
แสดงว่ากุ้งนี่บุ้ยไผได้คิด
จะพอกับลูกบ่
เนี่ยอันนี้คือดับเองวะ
แม่
แบดเบิร์ด
เบิดแบดแบดเบิด
ได้เบิดบ่
บ้านหำ เบิดบ่
เตือนแบต
ยังว่าตาย
เอามันดับ
บ่เห็นบ่กระดก
วะ
กระโดดนะคะ
เอาอยู่หอยนี่
เน่านี่ไม่ต้องแกะ
ปลาบ่หอย
ฮะ
ว่ากับกูแน่กูรู้ว่าว่ำว่ำอยู่กูว่านำ
กระโดดนะจ๊ะ
น่ะลงลงกันน่ะ
พอหอยหา ตามบ่เจว
ไปใส่แล้วไปเทิน
อ่ะ
เขาไหน เอ็ม
น้องเด้ลูก
เอา
น้องเด้
น้องเด้
ใน
อย่ามันไปจกปากไผ่เด้อ
ไปเบิ้ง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 
พูนพูนโทรศัพท์ไผอะนะ
เรามันกระโดด
เบิ้งเรียนแม่
อย่าเห็นน้องนะนั่นเทียม
อย่าเว่าก็เนาะ คออันนั้นมันจบดี
เพราะมันยืนหายแล้ว
อืม อันนี้พอเบิ่ง
คือเมื่อวาน
แต่ว่ามันก็ดื้อขวไป
นี่ว่ากดไปโทรหาอีกเหรอ
เจอเฮาหน่อย ก็จากบัตรแล้วโอ๊ะช้าอื่นเนาะ
ขายบัตรได้อีกกิโลนั่นนั่นเลยเนาะก็
มันจะจ่อยอยู่เอาแล้วนี่เอานี่ดิ
มึงลองชิมหอยขาว
เอาเนี้ย
ซื้อมาเมื่อวานในโลหนึ่งเช้าหาโลละ23,000
หอยเต็มปาก
คือเนี่ยเขาหอยขาว
บาทเอง
หอยขาวมันอยากหยาบ
แกะอย่างเงี้ย
เส้น
แซ่บแล้วแหละ เอานัวแล้วแหละ
เส้นอันนั้นบัดบ่เฮ็ดกินคือเดียวสิเฮ็ดกินบ่เป็น มันมีตีนไก่อยู่
ล็อกประตูเลย
ยำใส่นะ ต้ม คือกินสุกี้คือกินอีหยัง
ใหญ่มาให้สามมือมันก็จะบอกแต่หอง สามทิศนึกว่ามันสามมือ กูของเอ้ยเมย์ได้มั้ง
ทางเขาบอก แนมเด้อคุณ บ้านนาบ่ไปเบิ่งหมอลำเลือก
พิมพ์ พิมพ์พิมพ์ออกพิมพ์ออก พิมพ์ออกพิมพ์ออกมาพิมพ์ออกมาลูก
มามามา
เห็นมันหมุนเลยพอล้มเห็นมันหมุนเลยเห็นมันหมุนเลย พอล้มเห็นมันหมุนเลย
เบิ่ง มื้อนี้
ไปแล้วเอา
มันเข้าไปแล้วมึงออกมาโลด
ไม่ดีนะ
ไว้ทางนั้นยุบไปเด้อดู
หมอ
ไพ่มันหลอกน่ะ
อย่าเว้าดังละพิมพ์พอแล้ว
หลอกก็หลอกข้างใน
หลอกข้างในกับใครเอาตัวมัน
ไพ่บ่ได้
โอ้ย
ไปกันเบิดมือ
บัดใครได้
มึงก็ฮู้อยู่พญาน้องมึงน่ะใด
อีนี่มันคือใครได้
บ่ได้ผู้ใดหลอกดอกนอกจากมันผู้เดียวนะ
ว่าใครทำหมด
ถ้าเป็นใช้ได้ตัวเองอยู่ใน
กับบ่ปิ่นบ่หลอกบ่อิจับบ่ว่ายมันก็บ่ออกเลยเนาะ
เรียนทุกเด็ก
ขอให้คนรวยเด้อ
แม่มึงแม่มึง
บ่เด็กมันบ่กินบ่
กินอยู่ กินแต่บ่ได้แจ่วแล้ว
มันชี้มันกิน
ประมาณ4-5หน่วย
มันย่านก็ไม่ปกติ
จะได้ขายได้บ่บัดนี้ อย่าไปเบิดปัญญาว่านั่นหลายขายประตูซื่อๆก็ห้องว่าวีวี
แม่มึง
คือเบิ่งแล้วก็เนาะแล้วนั่งอยู่ไผอยู่มันก็สิเป็นหยังบ่
หัวหัว
บ่บักน้อยนั่น
น้อยมันก็อยู่หั่นแล้ว
คือเสียงโตดแปะ
มาทงหมากกูนะ
มาคือแขนห่อน
เขาแล้วกุ้งทะเลมันยังยางมากเลย
มันคืออย่าง
มันละกี่ปีเนี่ยแซ่
กินนะ
ยากใช่
ผ่านไฟพูดโทรหาได้
มีเงิน
เบิ่ง
พูดใช่ไหม
เบิ่งยังเหลือง
เอามาชนะมา เลยมาให้ชนะน่ะ
เพียน
เอ็ม
ชนะทำยังไงเนี่ยนะพ่อเลย
นะ
ชนะ
มันก็มาตั้งแต่
ก็ไม่ถือๆเนี่ยอาหารเหลืองมันมีปลาหมึกมีอาหารทะเลจักดีเลย
มัน
มันเป็นหมู
ถ้าหลดแล้วก็แสบตา
กูคือกัน อีเลยหน่อยเดี๋ยวไปหลอกตาสองเสือแล้วก็
เขาลอกซองเสือเลย
โอ้ยโทรศัพท์กิน
แล้วพ่อ พ่อ
ตาสัวตารั่วโอ้
เสือยากนะ
เบิ่งเบิดมื้อเบิ่งเบิดเว้น
มีแต่ในนอกนะ เฮ็ดยังก็มาทำในหันน่ะ ฮะ เอาไว้ เอาไว้เอาไว้เข้าป้าป้า
ว่ามันจะไปจกปากไผ่
ป้า มานั่งฟังเหมือนเรื่องนั่งนั่งสิเออจบไว้เออ
แต่สิได้พังหมอลำลือ
มามา
เดี๋ยวไปพังหมอลำลือเอาเบิ่ง
มาพี่ มาเบิ่งหนังพี่
หมากกะหลอก
มันต้องเจ็บตัวมันมาเลยบ่
มามีโชค
วัยรุ่นล็อกไปทางลมเรือ มันจะบอกคอเตยโศกสม
หมากกะหลอกหมากต้นคอน อ่านหมากฟู
มาพี่
เท่านั้น
เอามามาไง
มาทุกคน มันเอาเงินไปหลายบ่ดู
เอาไปให้ป้าไป
แล้ว
บ่ได้ไปบุญไปหลายปี
ให้ป้าอยู่นอกคุณไป หรือเอา
เอามันเป็นหมากกุ้งไก่แต่มันแบบว่าให้ดึงเอาอันนี้
เดี๋ยวมาใหญ่ๆเนาะ
อืม
เอามาแต่ใหญ่สิเมียนะมา
มันเขาเอิ้นหมากต้นคอนเพราะมันอยู่ใน
หมักต้นคอน
ไหลกันเลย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 
มัน
มาไป
ลง
โตลงมาเลยเขาดึงแล้วมันโตลงมา
อันนี้ให้มันโตเลย
เงินเขาผางมาให้เพิ่นน่ะคือสิเบิดตูดเลยเนาะ
มามา
เงินปีไก่มันก็ไปเสีย500
แค่500กันมื้อนั้นก็ได้700ก็เหลือ200
เรายังบ่รู้
เอายังบ่รู้
เอามาพี่ยังมาเบิ่งเบิ่งคนนะเบิ่ง
มันบอกไปทางบอกจอดๆสิ
ไก่เป็นอย่างตีกันไปตีกัน
มามามาพี่
บอกว่าให้พ่อมึงไปเบิ่งน้ำ
มาดูละ
ไก่นะมันเดือยาวเลยแม่นโลกไก่นี่
มาไป
ไปแล้วพ่อก็บอกว่า <laughs> ส่งไปตีพ่อไปเล่นเวีย
มามา
มันหลักไปอีกแล้วบ่มันอยากไปวนมัน
มา มาคำมามาลูกมา
มันขาวๆนิดหน่อยเนาะ
ใหญ่เด้อ
อาบน้ำ
เอา ยิ้มแล้ว พูดแล้วว่าจึงเนี่ยหาโทรศัพท์
อืมพอออกมาเลย
โอ้ โย้ย นี่นี่
แกเนี่ยผมมีเด็ก
จะบ่มีบ่
เดี๋ยวไปท่วงเอ้ยมึงนั่นมันตุ่มบ่ห่มนะ
กินบ่เขา
กระยามัน
ทำบ่กินแล้วปิดเลยได้
รับเลยบ่
บ่กินบ่
อืม
แมงวันบ่คือแมงอีหยังนี่นะ
ให้เฮาแก้เฮาก็ยอมแล้วมันฮุบเขาแนวนี้
ปัญหาหมูแดงกระโดดกระเดือแท้
ต้องใส่เหลี่ยมมัน
คิดอย่างเอแปดเลย
เบิ่งเหลี่ยมมันแล้วก็
อืมยังเอาครบหลัง
ขณะสั่งนะดุย เอออย่าไปเตะปากมาได้ลูก โอ้ยเอาแม่
อีดำเอาไหม
อืม
อืมเอาไป อะไรจะเขาได้บ่เนี่ย
เหี่ยวเหี่ยว
ลากเนี่ยอยู่หมองใดไปเด้อ
ไปพลาดหัวแตก
เหนียวเสือไปแล้ว
จัก
น้องไปอยู่ในไสเหี่ยวไหน หืม
เหี่ยวใส่
เอานำเอาส่งไปเสร็จลูกไว้ นี่เอาส่งนี่ไปเสร็จเนี่ย
เอาส่งน้องไปเสร็จลูกเอ็ม
ระวังภาระหัวแตกเด้อ
โอ้ยว้าวบ่ได้พังแล้วเอาส่งไปเสร็จ
เอาให้เอื้อยไว้นี่เอาให้เอื้อยไว้ ให้เอื้อยไปเสร็จเด้อ เหี่ยวมังได้แล้วเสร็จเด้อ
เอาไปเสร็จให้น้องในร้อย ไหลออกนะอีดำนะมันอยากเที่ยวเขาเที่ยวออกหัวอยากมัน ดำ
อีดำ
ไป
เมื่อน่ะสวบมือเพิ่นได้ค่ะ สวบแงบโลด บ่ได้สวบเขา
ไปแม่อีดำไปแม่
เอาไปให้เด้
มันสวบแล้วไปดึงหางมัน
ดับลงไปจ้ะ
สถานการณ์นี่ผมไม่สอยังขาดกินเนี่ย เปิดไว้มันเลย
เทิงแสบเทิงมันเทิงห่อนเทิงเผ็ด
เปิดกล้องใช่ไหม
ครบสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ว่าเปิดเบิดเลยซะ
มันเตือนแหละแฟบมันดับ
เออ
จากเผ็ดจากห่อน
มันใหญ่ด้วย
ตอนนั้นนี่กันแซงกันมากเลยนะอีก
กินความมันก่อน
พอดีเลย จากการสำนีเด้อปลาลุงผมพอกันคลิปนะ
สบายดีหันหลังใส่